สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่ที่สนามบินฉงชิ่งนะคะ
ฉงชิ่งคือที่ไหน
กำลังจะกลับเมืองไทยนะคะฉงชิ่งก็คือเมืองจีนนั่นแหละอยู่ตั้งนานอยู่มาหลายวันไม่รู้เหรอฉงชิ่งอยู่ที่ไหน
ไงต่อ ไม่ใช่เพื่อนเพื่อนเพื่อนถาม
เราก็คือ เราจะมาสรุปค่าใช้จ่ายให้นะคะทำไมต้องเอาหน้าไปครึ่งเดียว
พี่หญิงอยู่คนเดียวสวยไงเผื่อเพื่อนๆจะได้ฟังความสวยของหญิงไปด้วย
เดี๋ยวนู้นก็พูดเยอะอยู่ดีก็ต้องเข้ามา
อ่ะ ครับ
เนื่องจากมีเพื่อนๆถามมาหลายคนมากเลยนะคะ ว่ามาเที่ยวจีนเนี่ยมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ ซึ่ง ค่าใช้จ่ายค่อนข้างถูกมากเนาะค่าครองชีพถูกไหม
เหมือนอยู่บ้านเราอ่ะใกล้เคียงมากแล้วก็แต่เป็น
เดี๋ยว
feel มาเที่ยวต่างประเทศสนุกมาก
สนุกเนาะ
สนุกจริงอ่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยจะให้ก็เลยจะมาสรุปค่าใช้จ่ายของทริปเรานะคะ ใช้คำว่าทริปเรา ซึ่งทริปเราจะค่อนข้างเว่นเวอร์ยืดเยื้อนิดหนึ่งเพราะว่าเราเริ่มจากนั่งเครื่องไปลงหลวงพระบาง แล้วก็นั่งจากรถไฟจากหลวงพระบางมาคุณหมิง
นี่ตัดผมที่เมืองจีนนะเนี่ย
นะคะ แล้วก็คุณหมิง Lijiang Lijiang แชงกรีล่าแชงกรีล่าเสร็จแล้วนั่งเครื่องกลับมาที่ฉงชิ่ง เพื่อที่จะช้อปปิ้งก่อนกลับนะคะ แล้วจากฉงชิ่งเราก็นั่งเครื่องกลับดอนเมืองเนาะเพราะฉะนั้นทริปเราจะค่อนข้างเยอะแล้วก็หลายแบบหลายขั้นหลายตอน
10 กว่าวันน่ะ
เพราะฉะนั้นถามว่าค่าใช้จ่ายเราอาจจะเยอะกว่าปกตินิดนึง แต่ถ้าใครมาสมมุติเช่นแบบกรุงเทพเซี่ยงไฮ้เซี่ยงไฮ้กรุงเทพอย่างนั้นอ่ะ ค่าใช้จ่ายจะถูกมากจริงๆ แต่วันนี้เดี๋ยวเรามาอธิบายหรือบรรยายค่าใช้จ่ายของเราก่อนนะคะ ว่าเราสองคนเนี่ยหมดค่าอะไรไปบ้าง โอเคไหมอันดับแรกก็คือ
ข้ามันลูกทุ่ง
ค่าเครื่องบินมาจากกรุงเทพหลวงพระบางนะคะ นั่นคือ route แรกประเทศลาวเนาะก็คือค่าเครื่องบินคนละ
หลวงพระบางคือประเทศลาว
2,400 นะคะ
100 บาท
2,400 บาทนะคะ
ก็เป็น 4,800
ใช่ แล้วก็อ๋อมีค่าวีซ่าจีน ค่าทำวีซ่าจีนคนละ 1,715 บาท
กว่าบาท ครับ
นะคะ
ก็เป็น 3,430ละ
บวกไปนะ ใช่ เสร็จปุ๊บก็ต่อไปก็คือค่ารถไฟลาวจีน นั่งจากหลวงพระบางไปที่คุณหมิง
สนุกมากนั่งรถไฟแล้วก็ไม่เมื่อยเลย
นะคะ ซึ่งอันเนี้ย คนละ 3,350 บาท ตีไป
นั่งจากลาวอะไปประเทศจีน
3,350 บาทนะคะ
3,000 กว่าบาท
โอเค แล้วก็ หลังจากนั้นเราก็นั่งจากคุณหมิงนะคะ คุณหมิงไป Lijiang ด้วยรถไฟความเร็วสูงในประเทศจีนนะคะ ซึ่งอันนั้นนะค่าตั๋วคนละ 1,150 บาท บวกไปนะ
รถนั่งนานไหมกี่ชั่วโมงนะ
3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมงแสดงว่าระยะทางไกลเพราะเป็นรถความเร็วสูงด้วย
นะคะ ใช่ บวกไปนะ อันนี้ราคาต่อคนก่อนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราจะอยู่ Lijiang เสร็จปุ๊บ เราก็นั่งรถตู้จาก Lijiang ไปแชงกรีล่า
รถตู้ดีนะไม่ใช่รถตู้แน่นๆนะ
ใช่ รถตู้ VIP อ่ะ
เหมือนเอาผ่านเวลไฟ
คนละ 100 หยวนก็คือคนละประมาณ 500 บาทนะคะ บวกไปนะ เสร็จปุ๊บ จากแชงกรีล่าเนี่ยปกติทุกคนก็จะกลับกรุงเทพจากทางคุณหมิงหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าเราก็ยังซนต่อก็คือเรานั่งเครื่องจากแชงกรีล่ามาที่ฉงชิ่งนะคะ ซึ่งค่าเครื่องบินในประเทศนะ คนละ 3,000 3,500คนละ 3,500 บาท
ดูอะไรอ่ะอ้าว
ดูโพย
มีโพยเหรอ
<laughs>
เออ
ค่าเครื่องบินในประเทศคนละ 3,500 บาทนะคะ อันนี้บวกไว้ก่อนนะ
คนละก็ 7,000
บวกไปนะ เสร็จปุ๊บนะคะ พอเราอยู่ฉงชิ่งเสร็จปุ๊บเราก็นั่งเครื่องจากฉงชิ่งกลับดอนเมือง
เดี๋ยว กระเป๋าหายยังเอายังอยู่
หายแล้ว เราก็นั่งเครื่องจากฉงชิ่งกลับดอนเมืองนะคะ ค่าเครื่องฉงชิ่งดอนเมืองเนี่ย คนละ 2,300 บาท เบ็ดเสร็จเป็นเท่าไหร่คะตืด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 
กี้ก็ 4,600ละ
โอเค ก็เป็นเท่านี้ โอเคปะ
เออ
เสร็จปุ๊บ
เท่านี้คืออะไรอ่ะเฮ้ยโอ้โหนี่มีเทคโนโลยีขึ้นเลขเหรอ
ต่อคนต่อคนนะคะอันนี้เป็นราคาต่อคนนะ
สุดยอด
เสร็จปุ๊บอันนี้ค่าเดินทางเดียวนะคะ ต่อไปค่าโรงแรมนะคะ ค่าโรงแรมที่แรกก็คือโรงแรมที่หลวงพระบางนะคะ
XAYANA HOME
คืนละ800 บาท เนาะ
เป็นเหมือนโฮมสเตย์น่ารักน่ารัก
คืนแรก โอเค ต่อไปก็คือที่คุณหมิง2คืน 2,000 ก็คืนละ 1,000 บาท
โหคุณหมิง
ค่ะ
ถูกแล้วเนี่ย
ใช่ เสร็จปุ๊บ
ห้องพักก็ดี
นะคะ ก็ต่อไปก็คือ Lijiang 3 คืนนะคะ 2,400 บาท 3 คืนนะ โอเคไหม
โอ้
เสร็จปุ๊บ
Lijiang เป็นแนวลมเตรียมน่ารักไม้ไม้
ต่อไปแชงกรีล่าแชงกรีล่าเนี่ยมันผิดแผนนิดนึง ตอนแรกเราอยู่แค่ 2 คืนนะคะ แต่จริงๆแล้ว flight ในประเทศมัน cancel เราก็เลยได้อยู่ 4 คืน แชงกรีล่า 4 คืน 760 หยวน
7 3 21 7 5 3 5 3,000กว่าบาท
กี่บาท แชงกรีล่า
4 คืน 3,000กว่าบาท
4 คืน
ก็
3,500 บาท
อันนี้ก็เป็นแนวลงเตรียมอยู่ในโอทาวแบบโอ้โหของกินของขายของช้อปปิ้งเยอะมากสนุกไม่เหงา
ใช่ไหมใช่ 3,500 ใช่ แชงกรีล่าตีไป 3,500 บาทนะคะ แล้วก็โรงแรมที่ฉงชิ่งนะคะฉงชิ่งโรงแรมที่ฉงชิ่ง 480 5 5 25 2,500
ฉงชิ่งห้องน่ารักมาก
2 คืน 2,500 นะคะ รวมทั้งหมดค่าโรงแรมเราก็จะเป็นเท่านี้ เท่านี้แล้วนะ
โอเค
<laughs> โอเคไหมเสร็จปุ๊บนั่นหมายความว่าเราเอาราคาค่าตั๋วเท่านี้ต่อคนมาบวกค่าโรงแรมหาร2นะค่าโรงแรมเนี่ยมันเป็น2คนถูกไหมหาร2เราก็จะสรุปค่าใช้จ่ายอยู่ที่เท่านี้ค่ะ นี่คือค่าใช้จ่ายต่อคนสำหรับการเดินทางทั้งหมด12 คืน 13 วันของเรา
จะบอกว่าราคาห้องพักที่เห็นเนี่ยดูไม่แพงแต่พักดีน่ารัก่ทุกอย่างคือมีอะไรที่แบบว่าดูโอเคอะสมเหตุสมผลเดี๋ยวฝากติดตามไม่รู้คลิปนี้จะออกก่อนหรือว่าคลิปที่เราเที่ยวแต่ละ
นะคะ ใช โอเค <laughs>
ที่เมืองอ่ะจะมีที่นอนทุกที่เลยออ่กหลังออกก่อนไม่รู้นะก็เดี๋ยวไปติดตามดูอีกทีว่าเนี่ยราคาเนี้ยที่เมืองเนี้ยห้องพักเนี้ยตามกันไปพักที่นี่ก็ได้อะไรเงี้ย
ใช ใช่
เป็นยังไงหน้าตาแบบไหนนะฮะ
เดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดใต้วิดีโอนะคะ ว่าแต่ละโรงแรมอ่ะชื่ออะไรบ้าง ชื่อเมืองอะไรบ้างนะคะ แล้วก็อีกอันนึงทุกคนก็สงสัยใช่ไหมค่าครองชีพแพงไหม
ไม่แพงครับเหมือนประเทศไทย
ค่าข้าวค่าของกินอะไรเงี้ยอะถูกสุด
ใช่โค้ กที่ขายในเซเว่นขวดละ19 บาทอะไซส์จำไซส์ไม่ได้ที่นี่ก็ขายประมาณ4 หยวน
เออขวดพลาสติกอ่ะ
สี่ห้าก็ 20อะไรเงี้ยนั่นแหละประมาณนั้น
เออประมาณ 20 บาทแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวจานหนึ่งก็ประมาณ28
ใกล้เคียง
หยวนเนาะ
มันมีแบบถูกและแพงอ่ะเออถูกก็แบบถูกเลยอ่ะชามละ
เออ ใช่
ประมาณ10 หยวนเงี้ย8 หยวนเนี่ยก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเหมือนก๋วยเตี๋ยวข้างทางกันอะ
ใช่ 12 หยวนเออร้านแรกข้างทาง12หยวน
ใช่
แต่ถ้าถามหญิงนะตีไว้ค่าอาหารนะวันละ500 บาทต่อคน
อืม
ประมาณนี้เนาะค่ากาแฟค่าอะไร
ถ้าเที่ยวแบบ safe safe นะแต่ถ้าอยู่ได้แน่ๆแบบไม่เบื่อแต่ถ้าแบบว่ามีงบมากกว่านั้นสบายครับ
ใช่ใช่ ก็กินได้เลยสบายนะคะ
ของกินอร่อยมากโดยเฉพาะฉงชิ่งนี่หลากหลายที่สุดเพราะมันเป็นเมือง
เออแต่หญิงชอบคุณหมิงของกินคุณหมิง
อืมคุณหมิงก็ดี
เออก็ประมาณนี้นะคะค่าใช้จ่ายถามว่าโอเคมากกับการมาเที่ยวต่างประเทศนะคะแล้วเมืองจีนนะสนุกมาก
ไม่แล้วเนี่ยงบเท่านี้แต่ระยะเวลา
12 คืน
12 คืน13วันคือมันค่อนข้างยาวนานพอสมควร
เออ เออโคตรคุ้มอ่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ถ้ามีอะไรสงสัยถามมาได้เลยนะคะ ถ้าเราตอบได้เราจะช่วยตอบให้นะคะ
กด Super Thanks มาด้วยนะครับเราจะได้พาไปเที่ยวประเทศอื่นได้ด้วย
<laughs> โอเคค่ะ
บอกงบประมาณได้ด้วยบอกวิธีการเดินทางได้ด้วย Super Thanks นะครับ
จนป่านนี้เครื่องบินก็ยังไม่มา
อยู่มุมน่าจะอยู่มุมขวาของหน้าจอพี่
ที่เป็นรูปหัวใจ
นะครับเลื่อนไปนิดนึงรูปหัวใจอยู่ทางมุมด้านขวาใต้จอนะครับ
<laughs> โอเคไหมคะบ๊ายบา
สวัสดีครับกดไลค์กดแชร์ช่อง
ย
Nuying Young Channel หรือ Nuying Young นี่แหละฮะเมื่อไหร่จะพูดเสร็จ
เมื่อไหร่จะได้ เออ บ๊ายบายบ๊ายบายสามรอบแล้วเนี่ย